ไอซ์อภิษฎาแจงชัดหลังเพจเปิดวาร์ปหน้าสามีลั่นไม่ฟังกันเลย เล่นเอาชาวเน็ตตามมุงอย่างไว หลังมีเพจหนึ่งออกมาเปิดวาร์ปเผยโฉมหน้าสามีของนักแสดงและพิธีกรสาวแซ่บไอซ์อภิษฎา โดยเป็นภาพที่เจ้าตัวนั้นถ่ายกับน้องเลอา และหนุ่มปริศนา พร้อมกับระบุว่าเปิดหน้าสามีไอซ์อภิษฎา หลังวิวาหอบลูกไปเลี้ยงต่างประเทศ แม้ไม่เคยเปิดตัวสามีออกสื่อ ชัดแล้วโฉมหน้าสามี จนทำให้คนนั้นเข้าใจผิดว่าคนในรูปนั้นคือสามีของสาวไอซ์และล่าสุดค่ะวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 สาวไอซ์ก็ได้ออกมาชี้แจงเป็นการด่วน พร้อมกับไขข้อข้องใจว่าหนุ่มปริศนาในภาพนั้นไม่ใช่สามีของเธออย่างที่ทุกคนเข้าใจ โดยผู้จัดการส่วนตัวก็ได้ช่วยโพสต์ชี้แจงว่า เห็นมากับตา คุณเขาหน้าเปลี่ยนไปเยอะมาก พร้อมกับแฮชแท็กว่าผิดคนค่ะ พร้อมกับแท็กหาสาวไอซ์ด้วยค่ะในขณะที่สาวไอซ์ก็ได้รีโพสต์ภาพดังกล่าว และก็แชร์ลงในสตอรี่ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า บอกว่าผู้เป็นฝรั่งง่ายไม่ฟังกันเลย และติดอิโมจิหัวเราะน้ำตาเล็ดเลยทีเดียวค่ะ